ยังไงคะ
ทุกตัวเลย
ยังไงคะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับผมนโรจน์ครับ
สวัสดีค่ะไมโลค่ะ
ไงตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานโรจน์นะครับวันนี้เราจะมีข่าวดีมาบอกครับ เป็นเรื่องราวของรอกเอาเฉพาะ spin แล้วกัน
ลอกอะไรคะ
Ryobi จะบอกข่าวดีว่ามันลดราคาเยอะมากใครไม่ได้ดูคลิปนี้เนี่ยนะ โอ้เสียดายเลยแล้วกำลังจะซื้อ Ryobi อยู่พอดีนะ
อืม
เพราะเราเข้าร่วมรายการทั้งหมดเนี่ยหลายรุ่นมากมันจะมีตัวนี้เลยนะ
อืม
มีหลายรุ่นมีหลายรุ่นเนี่ยไม่ลงเขาจะเดินหยิบมาให้เรื่อยๆเราโปรทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องบอกเป็นส่วนลดลดกี่บาทเอาง่ายๆเลยนะทุกรุ่นที่เราเอามาโปรที่เราให้เห็นในคลิปนี้นะ
ยังไงคะ
ทุกตัวเลย
ยังไงคะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะเอาเฉพาะรุ่นที่เราหยิบมา
อืม
หยิบมาให้ดูนะ เดี๋ยวเริ่มตัวแรกเลยแล้วกันอ่ามาเลยนะครับ Saber นะฮะทุกตัวนะฮะทุกตัวจะเป็น Japan หมดนะถ้าเป็นแบบตัวไหนตัวไหนตีเป็น China นี่ไม่ใช่นะอ้าวนี่นะฮะของแท้นะครับมีรับประกันนะครับเป็นอ่าของ Ryobi Japan รุ่นนี้ย้ายแขนซ้ายขวาได้แขนเป็นอย่างนี้เลยคาร์บอน knob อี วี เอ แบบนี้นะตัวนี้เป็นตัวที่ แพงสุดเลยนะของตระกูล Ryobi Saber เราเอาเบอร์หนึ่งพันมาโปรให้ จำนวนจำกัดนะไม่ใช่แต่ละรุ่นได้ทุกตัวนะเราเราเรามีจำกัดว่า มากน้อยขนาดไหนนะฮะโควต้าของเราก็รีบหน่อยแล้วกัน เนี่ย Saber เบอร์พันนะพูดง่ายสีทองอ่ะเรียกไม่ถูกก็เลยสีทองกันมันเป็นเขาเรียก Saber ซี เอฟ นะฮะ Saber ซี เอฟ ตัวนี้
หล่อมาก
อ่าราคานี่อย่างอย่างเขาขายนี่เรา search ดูได้เลยเปิด search ดูได้เลยตามเว็บสะดวกซื้ออะไรต่ออะไรเขาจะลงอยู่ราวๆสองพันห้า
อืม
สองพันสี่เก้าสิบสองพันสี่แปดสิบอะไรอย่างนี้
อืม
ประมาณนั้นเราเอาราคานั้นเป็นเกณฑ์เลย ที่เขาขายกันเนี่ยชาวบ้านเขาขายกันเนี่ยลดเคาะลงมาเลย
ยังไงคะเฮีย
discount ลงมาเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ออกมาเท่าไหร่กันเท่านั้นเลยโอเคไหม
อืม
อันนี้คือรุ่นแรกนะฮะที่ร่วมรายการ Saber ซี เอฟ สีทองแบบนี้เบอร์พันนะเราๆแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมพูดแล้วผมจะวางไว้นี่แล้วกัน อ่าต่อมารุ่นต่อมานะฮะอ่านี่โอ้อันนี้เป็น Saber ตัวเขาเรียกแขนแคบ ถ้าใครศึกษาเอ่อ Ryobi นะจะรู้ว่าตัวตัว ซี อาร์ จะเป็นรุ่นเดียวที่แขนแคบ แล้วก็เกลี่ยสายละเอียดมาก นะเกลี่ยสายละเอียดมากเลย คือลงเนี่ยก็คือเรียงสายได้ละเอียดกว่ารุ่นอื่นเขาล่ะพูดง่ายๆนะส่วนลูกปืนพวกนี้พวกตระกูล Saber พวกนี้เก้าลูกปืนหมดเลย แล้วกันน้ำเค็มด้วยเป็นลูกปืนสแตนเลสนะฮะย้ายแขนซ้ายขวาได้ตัวนี้ยังเป็นแกนเสียบอยู่ นะปรับ reverse กลับได้เวลาฉุกเฉินนี่เห็นไหม นะครับตัวนี้ก็สองพันกว่าก็ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้มีเบอร์พัน
อืม กับเบอร์สองพัน
นี่เบอร์อะไร
เบอร์สองเบอร์สี่พัน
เบอร์สี่พันเลย
ใช่
เฮ้ยนี่เบอร์สี่พันหายากมาก
ของเรายังพอมีเฮีย
โอ้โห นี่นี่จะชวนตัวเนี้ยหลายคนคอยดูเถอะ
อืม อืม
นะถ้าใครไม่เร็วนะอดแน่นอนนะเบอร์สี่พันก็เข้าร่วมด้วยเบอร์สี่พันก็ขายอยู่สองพันกลางๆเหมือนกันก็ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะฮะเขาเรียก
ใช่
Saber ซี อาร์ นะฮะตัวเนี้ย Saber ซี อาร์ นะเอกลักษณ์เขาคือสีดำตัดกับสีเงิน โอ้ส่วนตัวนี้ สำหรับงานทะเลเลยนะ ถือว่าเอาสวายแข่งก็ได้นะนี่ไงเอาไฟหลุดไปแล้ว เนี่ย knob เนี่ยให้อย่างนี้ไปเลยนะ เอาแพงๆไปเลยเอออันนี้แล้วก็เป็น Saber Two ใช่ไหม Saber Two Saber Two เนี่ยคำว่า Saber มันจะเขียนคล้ายๆลายเซ็น นะเอกลักษณ์ก็คือดำแดงทองนะ Japan เหมือนกัน นะตัวนี้มีเบอร์พันเบอร์สองพัน
ใช่
ไซส์เท่าๆกันแต่ว่า spool เบอร์สองพันเก็บ
หนอบหล่อมาก
spool เบอร์สองพันจะเก็บสายได้มากกว่า
อืม
อ่าอันนี้เล่น micro jig ชายหาด นะโขดหินตกปลาหมึกปลาหมึกนะตกปลาเล็กปลาน้อยได้ปลาสบิวก็ได้ปลานิลก็ได้
แต่ Ryobi นี่เขาลื่นเนาะเฮีย
นะ โอ้โหนี่หมุนมือเดียว ให้ดูงี้เลยนี่ Saber Two นะนี่อันนี้ไม่ได้หยอดน้ำมันนะโรดนะยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะโรดนะดูวิ่งพิ้วเลยอ่ะอันนี้ก็รุ่นนี้ฮะบอกให้สองเบอร์แล้วกันเบอร์พันกับเบอร์สองพันอันนี้เขาเรียก Saber Two
Saber Two
Saber Two นะฮะนี่ว่า อ่าผมก็วางไว้นี่แหละนะ เฮ้ยอันนี้เจ๋ง นี่มัน Nexeus รุ่นใหม่ล่าสุดนะโมเดลสองพันยี่สิบห้าเลยนะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
นี่มีแขนคู่ให้ก็แขนเดี่ยวให้ด้วย แล้วเป็นแขนเกลียวแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ double handle มีแล้วตีอย่าบามานี้จุกสองมือก็อันนี้ โอ้โหแล้ว spool อย่างลึกอะมีสองเบอร์ฮะอันนี้มีเบอร์สองพันกับเบอร์ห้าพัน นี่เบอร์ห้าพันดู spool โอ้โหบึ้มบึ้มบิ๊กบึ้มอลังการ Japan เหมือนกัน นะตัวนี้ก็ลูกปืนแทนน้ำเค็มนะฮะเจ็ดตลับนะฮะนี่ไม่น้อยๆนะ นี่แล้วได้แขนสองแขนนี่ถ้าเบอร์ใหญ่ก็จะให้แขนแบบนี้เป็นสี่บาร์ นะส่วนเบอร์เล็กเบอร์สองพันก็ให้แขนนับแบบนี้ เป็นยางนะฮะ Necleus ทู นะ นี่ก็เป็นเอาอะไรอะ Slam วิสแลมนี่ยังเหลืออยู่เนี่ย สุดยอดมาก นี่ฮะ Slam นะไม่ใช่สลัมนะ Slam Japan เหมือนกันนะครับตัวนี้เจ็ดลูกปืนหล่อๆไปเลยเนี่ยพวกนี้ที่ผมพูดมาเนี่ยใน rate ประมาณ สองพันกลางๆขึ้นหมดเลย
อืม
คือเปิดไม่รู้ว่าหยิบมือถือมากดคำว่า Ryobi รุ่นไหนก็เพื่อถ้าเป็นตระกูลพวกนี้นะ สองพันกลางๆแน่นอน แล้วก็ลด ลงไปเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นี่มาถึง Saber มั้ง ตัวใหม่ตัวใหม่ เขาบอกว่านาโรดครับ แอล ที มันย่อมาจากอะไรครับเนี่ยนี่ นี่แขนเกลียวแล้วนะ ให้ แอล ที ตัวนี้แขนเกลียวแล้วนะฮะย้ายแขนซ้ายขวาได้เลยนี่แขนเกลียวนี่ นะ นะแล้วคำว่า แอล ที ก็คือ Light and Touch แปลว่าเบาด้วยแข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็ดูแขนกว้างโรเตอร์โห ใหญ่ยักษ์บิ๊กเบิ้มอลังการนี่แต่เราตากผ้าเลย Japan เหมือนกันแล้วลื่นจริงฮะเนี่ย นี่มีเบอร์อะไรบ้างที่เรามาจัดให้มีเบอร์พัน
เบอร์สามพัน
เบอร์สามพันโอ้โหเบอร์สามพันด้วยนี่ โอ้โหเบอร์สามพันนี่ก็หาไปเล่นสวายแข่งกันให้ลืมล่ำไปหมด
สี
มีเบอร์สี่พันด้วยโอ้ยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวคอยดูแย่งกันปุ๊บปั๊บไปหมดเลย
ซาเบอร์แอล
นี่เบอร์สี่พัน
ที
Saber แอล ที นะ เบอร์พัน เบอร์สองไอเบอร์สามพันแล้วก็เบอร์สี่พัน นะอะไรสามเบอร์พอรุ่นนี้
อืม
เฮ้ยโอ้ยวิดวิวมาเลยครับ แอล ที นี่เขาเรียก แอล ที คิว คุณผู้ชม แอล ที คิว โมเดล สองพันยี่สิบห้า นะฝาจีบแบบนี้ spool แขนเกลียวเนี่ย ฮะ เพิ่งออกเลยนี่เพิ่งออกเลยสีนี่กลางวันสีหนึ่งกลางคืนสีหนึ่ง ออกแดดเป็นสีม่วงอยู่ในร่มเป็นสีเขียว
สีแมลงทับ
นะมีเบอร์พันกับเบอร์สองพัน
ถูกต้องค่ะ
นะตัวเท่ากันแหละเลือกใช้แล้วกันอยากเก็บสายได้มากหน่อยก็เลือกเบอร์สองพัน
อืม
เนาะอ่าฝากไว้ฮะ แล้วก็นี่รุ่นที่มาแล้วครับนี่มาแล้วครับพวกนี้เก้าลูกปืนหมดเลยนะนี่ลื่นไหม
สุดหล่อสุดหล่อ
นี่ Saber Red ครับ Saber Red Japan ว้า Saber Red หากันให้นี่ที่อื่นไม่มีที่เรามีครับ เอาเบอร์พันไปเลยแล้วกันเบอร์หนึ่งนะ ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะบอกว่า เมื่อ Ryobi เนี่ยนะรุ่นนี้สุดยอดมาก เป็นแบบว่าพึ่งได้เลยนะงานทะเลงาน jig งานถวายแข่งงาน
หนอบ
อวนเอกอเนกประสงค์มากเขาเรียกว่าตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยได้เลยอ่ะเนี่ย เอ พี Power เนี่ยสองพันกว่าก็โปรเหมือนกันนะลื่นไหมลื่นไหม
หนอบสวยมาก
นี่ แล้วก็ เจแปนเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เห็นแล้วช่วยกดแชร์หน่อย นะแต่บอกว่ามีมีเยอะกดแชร์เดี๋ยวคนดูกันลืมลาไปหมดมันไม่ก็ไม่ได้เยอะหรอก
เดี๋ยวของไม่พอแพ็ค
นะมันก็เอาตู้หนึ่งอ่ะนะกล้องแต่กล้องแพนไปเห็นตู้หนึ่งนะให้นะเอาเราเดินมาเรากลับมากลับมาอ่ะ เอาประมาณนี้แหละ รุ่นละสองตัวสามตัวสี่ตัวอันนี้เราถือว่าเป็นแคมเปญนะว่าเดือนพฤษภาคมนี้นโรจน์ยังไม่ปล่อยแคมเปญมาเลยนี่ต้นเดือนแล้วนะหลายวันแล้ว เปิดให้นะแคมเปญแรกเลยของ Ryobi
แคมเปญต้อนรับหน้าฝน
ตอนรับฝนเริ่มมานะฝนเริ่มมาคนเริ่มไปเฝ้าคอกชะโดเริ่มไป
ใช่ค่ะ
นะส่วนทะเลลมก็ลักเรียบเอาลมลมเบาบางพันเบาออกได้ นะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับอ่าทั้งทั้งอ่าลูกค้าที่ติดตามและยังไม่ได้ติดตามใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามไว้ทุกช่องทางเลย
ตกปลานาโรด
มาสิ
สีมีหลายสีก็ค่ะ
อ่าสีที่มาติดต่อแล้วง่ายสุดนะสีฟ้าจะง่ายสุดนะ
สีฟ้าสีฟ้า
ขอให้ทันกันแล้วกัน
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ไม่ใช่ว่า
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อยู่ๆจะไปหยิบมาลดได้นั้นลดนี่บางที่ของไม่พอขายนะ บางที่ของไม่พอขาย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ทุกรุ่นนะคะทุกรุ่น
นะ ที่พูดไปนะ
ที่พูดไปของ Ryobi
ที่พูดไปนะเพราะมันยังมีหลายรุ่นที่มันที่เราเองก็ไม่พอขายเหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนี่ยสั้นๆนะเดี๋ยวช่างภาพจะเมื่อยมือ ผมกับไมโลไปก่อนพบกันคลิปหน้ากดติดตามไปด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ